สวัสดีครับ วันนี้เรา มาดูวิธียิงหนังสติ๊กให้แม่นนะครับ จะมีเป้าอยู่ตรงนู้นนะครับ มีเป้าอยู่ตรงนู้นอยู่ประมาณสองนะครับ วิธีการยิงนะครับให้โดน ว่า เราจะเล็งยังไงนะครับ ติดตามรับชมได้นะครับ วิธีการยิงนะครับ ก็ไกลเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็อยู่ตรงนู้นนะครับ เราเรายิงนะครับ ยืดเลยนะครับยืดหนังสติ๊ก ให้เลยสายตาเรามานะครับให้หนังมันอยู่ใกล้สายตานะครับ ลูกแรกไม่โดนนะครับไกลมากเหมือนกันนะครับ ลูกสองไม่โดนนะครับ โดนแล้วนะครับ โอเคครับ ไกลมากเหมือนกันนะครับ เวลาเล็งนะครับ ให้ยืดนะครับ ระวังสายตานะครับขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ